สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านมาเบิ่งมาชม แปลงหอมเนาะค่ะมื้อนี้แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์ ค่ะเพื่อนๆค่ะ เอ่อมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อมื้อนี้แม่เพ็ญสิพาเพื่อนๆทุกคนมาเบิ่งแปลงหอมนะคะ เป็นหอมแบ่งเนาะค่ะ หอมแบ่งตัวนี้จะเป็นหอมแบ่งที่เขาใส่หัวปลูกเด้อค่ะเพื่อนๆบ่แม่นหอมแบ่งแบบ หอมแบ่งเลยนะคะหอมแบ่งเลยจะใส่ต้นปลูกเนาะค่ะ นี่นะคะเป็น หอมแบ่งตัวนี้เป็นเอาหัวมาปลูกค่ะเป็นหอมแบ่ง ที่ที่ใส่หัวนะคะ คือการพักพักหัวมาแล้วว่าต่ำกว่าสามเดือนนะคะถึงจะปลูกได้ ต้นหอมแบ่งมูนี้เนาะค่ะคือถอน จากที่เฮาถอนมาเนาะค่ะถอนมา ก็มาพักหัวไว้นะคะมาพักหัวไว้สามเดือน ถึงถึงจะปลูกได้นะคะนี่ เอามาปลูกแล้ว นะคะ อันนี้อายุอายุของต้นหอมแม่เพ็ญได้อยู่ที่สิบสองมือเด้อค่ะ สิบสองมือนะคะ จากที่มือปลูกมาหอดมือนี้นะคะ ที่นี่ก็ได้เวลานะคะแม่เพ็ญจะเอา เอาจอบมา มาย่งมาย่งมาพรวนดินแล้วก็ลกหญ้าหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ ลกหญ้าหน่อยๆให้เขานะคะ ที่ ที่มีหญ้า แบบนี้นะคะนี่ นี่เขาก็สิถอนออก แล้วก็สิเอาจอบหน่อยๆย่ง นี่ค่ะ นี่ มันก็สิมีเบี้ยหญ้าติดมาอันเกิดอยู่น้ำดินเนาะค่ะเนาะ นี่สองแปลงคู่กันเลยนะคะสองแปลงคู่กันนี่ค่ะ หลายเติบอยู่ค่ะความยาวยี่สิบสี่เมตรเด้อค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ความกว้างก็ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเส้น หกต้นหกแถว แถวละหกต้นนะคะ ความยาวยี่สิบสี่เมตรก็ยาวเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ ถือว่ายาวพอสมควร เฮากับปลูกได้ สิบสองมือนะคะมือนี้ก็สิมาโยงให้เพิ่น โยงแล้วก็เจ็บหญ้าน้อยๆนำเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะเจ็บหญ้าน้อยๆออกเก็บออกให้เบิด แล้วก็โยงดินขึ้นให้หลุม มืออื่น ใส่คุณพ่อเอาปุ๋ยมาใส่ ตอนนี้คุณพ่อไปไปเฮ็ดหน้าอยู่เด้อค่ะ ไปเฮ็ดหน้า ไปดำหน้าเนาะค่ะเนาะ อันงานหลายค่ะในฟาร์มของแม่เพ็ญแม่เพ็ญก็สิอยู่ประจำฟาร์มอยู่นี่ล่ะค่ะ ไปเฮ็ดหน้าน้ำเพิ่นบ่ได้ ไปลงดำหน้าบ่ได้ปวดหัวเข่า วันนี้ก็อยู่ในฟาร์มเนาะค่ะเนาะอยู่ในฟาร์มเฮาก็มาเฮ็ดงาน ในส่วนที่เฮาเฮ็ดได้เนาะค่ะมาลกหญ้าผัก แรงๆก็ได้ถอนผักนะคะยามแลงถอนผักบุ้ง ยามอัน เช้ายามเว้นจังซี่ก็ สุกหญ้าเอาหญ้าโยงผักดูแลผักในฟาร์มเนาะค่ะเนาะ ก็งานคนละหน้าที่กันนะคะ ปกติแล้วนะคะ หอมแบ่งนี้ ถ้าหน้าหนาวนี่แม่เพ็ญปลูกเดือนเดียว ได้ถอนขายเด้อค่ะ ได้ถอนขาย แต่หน้านี้ก็บ่บ่น่าจะได้เดือนหนึ่งดอกค่ะ น่าจะเป็นประมาณสี่สิบห้ามื้อนะคะ มื้ออื่นจะให้เขาเอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยที่เฮาเฮ็ดเองเด้อค่ะ เฮ็ดเองในฟาร์มใส่เองอันเฮ็ดเองใส่เอง แล้วก็คุณพ่อฉีดจุลินทรีย์นำค่ะ ฉีดจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ใส่เฮากับหมักเองนะคะหมักจุลินทรีย์เองในฟาร์มของเฮาเนาะค่ะ ทุกอย่างก็บ่ได้ซื้อจากนายทุนนะคะบ่ได้ซื้อจากนายทุนคือเฮาลงมือทำเองเพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์เนาะค่ะ อาหารปลอดภัย อาหารไร้สารเคมีไร้สารพิษต่างๆ ในฟาร์มนี้ผ่านการตรวจสอบจากกรมวิชาการเกษตรแล้วนะคะ ผ่านมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์เนาะค่ะ ได้ใบรับรองแล้วนะคะ ภาพรวมกะมีหกโรงเรือนเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ มีหกโรงเรือนหลังจากอันจากที่แม่เพ็ญเฮ็ดได้แล้วหกโรงเรือนเนาะค่ะเนาะหกโรงเรือน อันนี้โรงเรือนนี่ก็เป็นโรงเรือนที่อยู่ขอบหมู่นะคะ เขาไปทั้งพุ่นก็ต่อกันไปเลยนะคะ แต่ละโรงเรือนเนาะค่ะ แต่ละโรงเรือนก็ได้สามแปลงนะคะ มีสามแปลง แต่ละโรงเรือนความกว้างของโรงเรือนก็อยู่ที่หกเมตรเนาะค่ะหกเมตรได้สามแปลงนะคะกระจุงช่องว่างระหว่างไว้ถ้าเดินถ้าย่างถ้าดูแลรักษานำนะคะ ก็เฮ็ดได้ตลอดทั้งปีนะคะเฮ็ดได้ตลอดทั้งปี ถอนออกกับปลูกหมุนเวียนเนาะค่ะ จังถอนผักบุ้งออกนี่ก็จะเอาอย่างอื่นมาปลูกนะคะ ก็สิหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะอะขอบนอกนะคะ ขอบนอกทั้งนี้เนาะให้เพื่อนๆเบิ่งนำกันนะคะ ขอบนอกโรงเรือนนะคะสิมีหอมแบ่งเลยนะคะสามแปลง หอมแบ่งเลยสามแปลง ปลูกใหม่อยู่สองแปลงกับพ่อเอาหุ่นแล้วพ่อยุ่งแล้วล่ะค่ะกำลังกำลังเอ่อปงอันนี้ปลูกปลูกหลังตัวนี้หน่อยนึงนะคะ ปลูกคนละคนละมือปลูกหลังอยู่สี่ห้ามือพุ่นละค่ะ แต่ว่ากับพ่อพ่อย่งแล้วแปลงกลางนั่นเป็นแปลงแม่พันธุ์เนาะค่ะ เป็นแปลงแม่พันธุ์หอมเลยนะคะถัดไปพุ่นก็สิเป็นแปลงตะกร้าของของคุณพ่อเด้อแปลงตะกร้า แต่ก็จะถอนกาออกดำหน้าแล้วก็จะเฮ็ดแปลงผักไปจนหมดเลยนะคะ ตรงนี้จะบ่เฮ็ดโรงเรือนค่ะ จะไว้ถ้าปลูกหอมปลูกกระเทียมหนาปลายฝนนะคะ คือหอมกับกระเทียมนี่เป็นหอมแดง หอมแดงกับกระเทียมนี่ต้องปลูกให้แดดคักๆเลยเนาะค่ะเนาะ ให้เขาเจอแดดแบบเขาชอบแดดนะคะให้เขาอยู่ในในที่โล่งที่แดด หน้าฝนเขาก็จะปลูกบ่ค่อยได้ปานใดเนาะค่ะ ก็เอาช่วงเดือนตุลาพฤศจิกานะคะเขาจะปลูก กระเทียมไว้ถ้ากินไว้ถ้าบริโภคนะคะในครัวเรือนของเฮาเนาะค่ะ ส่วนทางในโรงเรือนนี่ก็จะปลูกหมุนเวียนนะคะมี ผักบุ้งผักบุ้งกับหอมนี่เป็นหลักเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผักชีก็ปลูกยากหน่อยนึงเนาะค่ะ ผักชีขึ้นฉ่ายนี่ปลูกยากเพราะว่า มันอยากปลูกยากแน่เพราะว่าอากาศมันบ่หนาวเนาะค่ะเนาะผักพวกนั้นจะเป็น ชอบอากาศหนาว นะคะ เอาจังหอมแบงนี่ก็ถือว่า ปลูกได้ดีอยู่ค่ะ ตามที่แม่เพ็ญปลูกมานะคะก็ ช่วงที่มีโรงเรือนนี่ก็มาปลูกก็ ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ถือว่าโอเคอยู่ ช่วงนี้น่าสิอาอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้ามื้อเนาะค่ะ อันนี้ก็ได้ไปแล้วสิบสองมื้อนะคะก็สิเหลืออยู่ประมาณ เอ่อตีไปอีกเดือนหนึ่งนะคะตีไปอีกเดือนหนึ่งเต็มๆล่ะค่ะกว่าจะได้เก็บนะคะ ก็จะเอาหุ่นออกแล้วโย่งโย่งดินแล้วจะเอาปุ๋ยมาใส่ค่ะเพื่อนๆค่ะ จะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ ก็นี่ก็ถือว่า สิได้พ่อคืบแล้วเด้ค่ะ ได้คืบได้คืบหนึ่งแม่เพ่นแล้วเนาะค่ะคืบคืบหนึ่งมือแม่เพ่นแล้วนะคะ สิบสองมือ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ที่นี่ก็สิเร่งปุ๋ยนะคะเร่งปุ๋ยให้เขาต้นใหญ่ต้นอ้วน ฉีดจุลินทรีย์เร่งรากเร่งต้นเขานะคะจุลินทรีย์นี่คุณพ่อสิฉีดวันเว้นวันเลยเนาะค่ะน้ำหมักที่เฮาเฮ็ดไว้ฉีดเท่าใดก็บ่ฮู้หมดดอกค่ะเพื่อนๆต้นทุนต่ำต่ำถือว่าต้นทุนศูนย์บาทก็ว่าได้เนาะค่ะต้นทุนน้อยแห้งนะคะ <coughs> การปลูกหอมนี่ อันมันสิได้ผลผลิตแห้งตรงที่ว่า ช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะ หน้านี้แม่เพ็ญก็ก็เคยปลูกอยู่ค่ะแต่ก็สิได้ผลผลิตบ่บ่ถึงกันกับช่วงหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวนี่คืองามน้ำหนักดีนะคะน้ำหนักดี หน้าฝนนี่ก็ถือว่าผักเฮาบ่ได้เจอฝนดอกค่ะบ่ได้บ่ได้ถูกฝนเพราะว่าเฮามีโรงเรือนเนาะค่ะ มีโรงเรือนควบคุมระบบน้ำได้ควบคุมความชื้นได้เนาะค่ะ ก็ ก็ความ ความงามความอวบก็สิบ่เท่ากันกับ เอ่อช่วงหน้าหนาวนะคะเพราะว่าเฮาบ่ได้มีสารเร่งอิหยังต่างๆเนาะค่ะ บ่ได้มีสารเร่งบ่ได้มีเฮ็ดแบบว่าให้ใหญ่ยืดยาวอวบอิหยังต่างๆเฮาก็ฉีดจุลินทรีย์ไปตามปกตินะคะ ฉีดจุลินทรีย์ไปตามปกตินะคะ ก็สิมี มีหอม เป็นหลักเนาะค่ะผักบุ้งเป็นหลัก เอ่อในในฟาร์มของแม่เพ็ญเนาะค่ะผักผักบุ้งเป็นหลักหอมเป็นหลักนะคะ ก็หมุนเวียนปลูกปลูกไปปลูกมาอยู่นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะปลูกสลับ ไปเนาะ เฮากู้ผักบุ้งออกเอาหอมใส่ กู้หอมออกเอาผักบุ้งมาใส่หมุนกันไปยุ่งสิล่ะค่ะ รอบหน้าแม่เพ็ญก็เพาะขึ้นฉ่ายไว้บ่ฮู้ว่าสิเกิดบ่เด้อค่ะ บ่ฮู้ว่าสิเกิดบ่ก็รอเบิ่งคันเกิดก็ ก็ปลูกยากคือกันล่ะค่ะขึ้นฉ่ายเพราะว่าเป็นพืชฤดูหนาวเนาะค่ะเนาะเป็นผักชีขึ้นฉ่ายนี่ จะเป็นพืชฤดูหนาวถ้าฤดูหนาวนี่แม่เพ็ญปลูกอุ้ยงามแห้งเด้อค่ะพี่น้องแต่กอคักจังขึ้นฉ่ายนี่เนาะ อ่าสามต้นต่อกิโลสามกอต่อกิโล งามแห้งค่ะใบว่าสันต้นกันใหญ่ใบกันใหญ่ ช่วงนี้อากาศนะคะอยู่ที่อากาศมันก็มี ห่อนแน่ฝนแน่หยังต่างๆเนาะค่ะ ฤดูกาลแต่ละช่วงมันก็บ่คือกันเนาะค่ะ พืชก็อ่อนไหวต่อต่อสภาพอากาศคือกันเนาะค่ะถ้าถ้าเป็นฤดูหนาวก็สิงามทุกตัวนะคะทุกอย่างก็งามปลูกหยังก็งามเนาะค่ะฤดูหนาวนี่ จังหอมแม่เพ็ญนี่ก็ถือว่า ก็สิพยายามให้ให้ดูแลเขาให้เต็มที่เนาะค่ะตรงนี้แม่เพ็ญพรวนดินแล้วนะคะนี่พรวนดินแล้ว นี่งามอยู่ค่ะนี่คืบคืบมือแม่เพ็ญละเด้ พุ่นเด้อค่ะ พุ่นคืบยืดๆเลยเด้อ ได้คืบหนึ่งนะคะ อายุสิบสองวันก็โอเคอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ สิเล็งใส่ปุ๋ยสีดน้ำจุลินทรีย์นะคะเล็งเล็งให้เขา มันก็สิถอนหญ้าน้อยๆออกนะคะถอนหญ้าน้อยๆออกแล้วก็ พรวนดินให้เขาหลวม ให้รากเขาเดินง่ายๆเนาะค่ะเนาะให้รากเขาเดินง่ายๆเขาก็สิเสริมปุ๋ยไปอีก ปุ๋ยอยู่นี่ใส่ไปแล้วรอบ พร้อมปลูกนะคะ และรอบพร้อมปลูกนี่ใส่ไปสี่ลัง สี่ลังห้าลังพุ่นละค่ะเพราะว่าตัวนี้เสริมดินใหม่เขามานำนี่บนบนดินขาวๆนี่ เสริมดินใหม่เขามานำ ถือว่าปรุง ปรุงปุ๋ยหลายเติบอยู่ค่ะเพราะว่าเอาดินข้างนอกมาใส่ ดินทงหน้า ก็เสริมปุ๋ยก็สิให้ปุ๋ยประมาณสองครั้งอีกยังสิได้ถอนเลยค่ะ รอบสิบสองมือ นะคะ กับรอบยี่สิบมือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าวันนี่แม่เพ็ญก็สิใส่ปุ๋ยอีกนะคะ เพราะว่าสี่สิบห้ามือเฮาก็ต้องถอนแล้ว นะคะแต่เอาไว้เอาไว้เกินนั้นบ่ได้ สี่สิบห้ามือนี่ อย่างเก่งก็บ่เกินห้าสิบมือเนาะค่ะเนาะเฮาก็จะถอนออกให้หมดเลย เอาไว้เกินนั้นก็บ่ได้ดอกค่ะเพราะว่ามันเบิดอายุเขาสิใหญ่แล้ว จังใดก็ต้องถอน ก็ปลูกหมุนเวียนไปนะคะในฟาร์มของแม่เพ็ญก็ปลูกแบบหลากหลายอย่างนะคะส้นส้นไปพูนฟังวันออกไปพูนแม่เพ็ญก็จะปลูกเอ่อปลูกแตงกวาแปลงหนึ่ง ปลูกถั่วฝักยาวแปลงหนึ่งปลูกถั่วผู้อีกแปลงหนึ่งนะคะลงเลื่อนนั่น ลงเลื่อนสุดท้ายขอบทางวันออกเนาะค่ะตัวนี้ <coughs> ได้กินนะคะ ถั่วนี่ก็กินทุกมื้อแตงกำลังหน่วย กินถั่วเบิดนี่จะได้กินแตงต่อนะคะถั่วผู้กินทุกมื้อ กินทุกมื้อก็บ่บ่ทันกินบ่ทันดอกค่ะก็ต้องเก็บขายไปนำ เก็บขายไปแหน่ ได้เล็กๆน้อยๆสิบยี่สิบบาทก็เอาไปเนาะค่ะเนาะ อ่าบางมื้อก็ได้หลายกว่านั้นเฮากับเก็บเอาหลายๆอย่างเนาะค่ะ เอาหลายๆอย่างไปไปขายวันอังคารนี่แม่เพ็ญจะไปขายของตลาดนัด อ่าโรงพยาบาลสีเขียวนะคะ ก็จะมีผักบุ้ง มีถั่วพูมีผักบุ้งนี่แหละกับหอมนะคะต้นหอมช่วงนี้ขายดีค่ะแม่แม่เพ็ญมีหอมอยู่อีกแปลงหนึ่งเพื่อกำลังพ่อถอนเนาะค่ะเนาะ จะให้คุณพ่อถอนมืออื่น แล้วก็ทำความสะอาดล้างให้สะอาดเอาไปมัดขายเลยนะคะ ไปมัดขายกำละสิบบาทขายดีค่ะ ก็เฮ็ดกำใหญ่พอสมควรนะคะกำสิบบาทบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเฮาไปขายนี่ ขายดีขายเบิดทุกทุกนัดค่ะ ขายเบิดทุกนัด ผักก็เป็นผักที่ได้รับมาตรฐานนะคะมีใบรับรองมาตรฐานมีป้ายมีอหย่างต่างๆการันตีในส่วนที่เป็นผักของเฮานะคะ ก็ หลายๆคนก็เข้ามาเบิ่งแล้วนะคะคุณหมอ มีคุณหมอท่านหนึ่งเพิ่นเห็นแม่เพ็ญอยู่ในเพจนี้แหละค่ะในในอ่า คลิปนี้แหละนะคะเพิ่นติดใจแห้งเพิ่นติดตามแม่เพ็ญตลอดเวลานะคะ เพิ่นติดใจแห้งเพิ่นขอ โทรมาขออนุญาตเข้ามาเบิ่งฟาร์มได้บ่เพิ่นว่าโอ้ยยินดีเลยค่ะคุณหมอเพิ่นก็มาเนาะค่ะเนาะ นะคะเพิ่นก็ให้กำลังใจมาให้จนว่าฮอดนี่นะคะคลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณก่อนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะขอลงคลิปนี้ไว้ก่อนจังพอกันใหม่กับแม่เพ็ญคลิปหน้านะคะ ก็เป็น ขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่เพ็ญในเด้อค่ะเพื่อจะได้รับกดกระดิ่งไว้เพื่อรับคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ มารับคลิปใหม่ ที่แม่เพ็ญจะผลิตคลิปออกมาให้เพื่อนๆเบิ่งนำกันในเรื่องการเกษตรในเรื่องปลูกเรื่องดูแลแม่เพ็ญก็สิมาให้เบิ่งอีกว่าตอนเขางาม เป็นจังใดได้อายุเท่าใดแม่เพ็ญก็สิอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งไปบ่อยๆเนาะค่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ